สวัสดีทุกท่านครับสำหรับในคลิปนี้ครจะพาทุกท่านมาพบกับผลิตภัณฑ์ H Lock Reset ครับ H Lock Reset ครับคือนวัตกรรมในการค้นหากับตัวบ่งชี้ไปยังต้นกําเนิดของกระบวนการการจัดการสารอาหารภายในหลอดเลือดและจากการวิจัยครับทำให้เราค้นพบสารอาหารอันทรงพลังที่จะเข้าไปยังจุดต้นกําเนิดของการจัดการสารอาหารภายในหลอดเลือดนั่นคือสารที่มีชื่อว่าแอนโทไซยานินครับ กระบวนการจัดการสารอาหารภายในหลอดเลือดหรือที่เรียกว่ากระบวนการเมตาบอลิซึมครับคือกระบวนการนําสารอาหารจากหลอดเลือดไปใช้ประโยชน์ในเซลล์ครับเพื่อเปลี่ยนสารอาหารเหล่านั้นให้กลายเป็นพลังงานหรือพลังงานสะสมนอกจากนี้การที่สารอาหารจากหลอดเลือดถูกไปใช้ประโยชน์ในเซลล์แล้วยังเป็นการลดของเสียที่เกิดในหลอดเลือดอีกด้วยเพราะทําให้สารอาหารส่วนเกินไม่ตกค้างในหลอดเลือดนั่นเองครับ และโดยรูปแบบการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันครับทำให้มีเพียงแค่หนึ่งใน8ของประชากรทั่วโลกเท่านั้นที่มีการจัดการภายในหลอดเลือดที่ดีวิถีชีวิตในยุคปัจจุบันครับเป็นวิถีชีวิตที่ทั้งนิ่งเฉยไม่ค่อยมีการขยับไม่ได้กินอาหารที่ดีมีไขมันสูงนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอกินผักผลไม้น้อยและยังมีความเครียดสูงอีกด้วยนั่นส่งผลให้การจัดการสารอาหารภายในหลอดเลือดไม่ดีครับแต่หากคุณมีรูปแบบการใช้ชีวิตที่ดีออกกําลังกายสม่ําเสมอกินอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วน นอนหลับพักผ่อนเพียงพอพักผลไม้เพียงพอและไม่เครียดนั่นจึงจะทําให้การจัดการสารอาหารภายในหลอดเลือดของคุณดีขึ้นแต่โดวยวิถีชีวิตในยุคป,ปัจจุบันคงจะทําให้ใช้ชีวิตแบบด้านขวาได้ค่อนข้างยากมากทีเดียวครับแอนโทไซยานินครับจึงพร้อมจะเป็นตัวช่วยให้กับทุกท่านในการช่วยการจัดการสารอาหารภายในหลอดเลือดโดยแอนโทไซยานินครับเป็นสารสกัดจากพืชที่มีสีม่วงสดหรือน้ำเงินเข้มซึ่งมีอยู่ทั้งในผลไม้เบอร์รี่และธัญพืช จากคำที่ว่ากินผักผลไม้ครบ7สีพบว่าคนส่วนใหญ่ครับมักจะได้สีที่เยอะก็คือเขียวแดงส้มและเหลืองแต่สีที่คนได้น้อยมากๆนั่นคือสีม่วงครับจากแอนโทไซยานินซึ่งพบว่าคนยุคปัจจุบันได้รับแอนโทไซยานินต่ำกว่า25มิลลิกรัมต่อวันในขณะที่ความเป็นจริงแล้วเราควรจะได้แอนโทไซยานินไม่ต่ำกว่า200มิลลิกรัมต่อวันนะครับเพื่อการมีสุขภาพการจัดการภายในหลอดเลือดที่ดีนั่นเอง ซึ่งแอนโทไซยานินนั้นก็จะได้จากผักผลไม้และธัญพืชสีม่วงครับไม่ว่าจะเป็นแบล็เคเรนแบล็ไรซ์พล um, um, ัมกะหล่ำม่วงบูเบอร์รี่เอลเดอร์เบอร์รี่องุ่นม่วงแครอทม่วงและบิลเบอร์รี่แต่แอนโทไซยานินนั้นก็มีหลากหลายชนิดครับแต่พบว่าครับแอนโทไซยานินที่มีประสิทธิภาพสูงสุดต่อสุขภาพการจัดการสารอาหารภายในหลอดเลือดนั่นคือแอนโทไซยานินที่มีชื่อว่าไซยานิดินและเดลฟินิดินที่จะพบมากอยู่ในแบล็เคเรนบลูเบอร์รี่และแบล็กไรซ์หรือข้าวสีนินนั่นเอง และนั่นจึงเป็นที่มาของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสิทธิบัตร AgeLock Reset ครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสูตรเฉพาะของ n u สกินที่ใช้เวลาวิจัยกว่า7ปีได้รับการจดสิทธิบัตรอุด,ดมไปด้วยสารแอนโทไซยานินจากแบ c k r ไร e ์แบ c ็กแครนและ b ิลเบอรให้แอนโทไซยานิน215มิลลิกรัมต่อวันและยังเป็นแอนโทไซยานินที่ชื่อว่าไซยานินดินและเดลฟินิดินอีกด้วย และที่สําคัญครับเอชล็อกรีเนี้ได้สกัดมาจากสมุนไพรสายพันธุ์เฉพาะด้วยวิธีการสกัดเฉพาะและได้มาซึ่งสารสําคัญเฉพาะคือไซยาดนดินและเดลฟินิดินและได้ทําการจดสิทธิบัตรเอาไว้แล้วหมายความว่าไม่มีใครสามารถลอกเลียนได้นั่นเองครับโดยประโยชน์หลักสําคัญครับของ h อชล็อกรีเซเลยนั่นก็คือกระบวนการจัดการสารอาหารภายในหลอดเลือด และการจัดการสารอาหารภายในหลอดเลือดที่ดีนั้นยังส่งผลที่ดีอีก5เรื่องตามมาครับไม่ว่าจะเป็นส่งเสริมสุขภาพทางเดินอาหารส่งผลดีต่ออวัยวะสำคัญต่างๆทั้งตับและหัวใจช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระลดความเสี่ยงการเกิดการอักเสบและส่งเสริมการเผาผลาญพื้นฐานของร่างกายอีกด้วย และไม่ว่าคุณจะมีการจัดการหลอดเลือดที่ไม่ดีจากรูปแบบชีวิตแบบนิ่งๆเฉยๆ o ช k r เซ็ตก็ช่วยยกระดับการจัดการภายในหลอดเลือดให้กับคุณได้หรือถ้าคุณมีการจัดการภายในหลอดเลือดที่ดีอยู่แล้วจากชีวิตที่แอคทีฟออกกําลังกายเยอะพักผ่อนเพียงพอเอช k r เซ็ตก็ช่วยยกระดับการจัดการหลอดเลือดที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นไปอีกได้ด้วยครับผลิตภัณฑ์เอช록รีเซ็ตครับมาในขวดสีม่วงด้วยความสุดพรีเมียมเลยบรรจุ60ซอบเจลครับรับประทานได้30วัน และขนาดแนะนำคือ2ซอฟต์เจลต่อวันในตอนเช้าครับและนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ a g e l o c k Reset ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพเมตาบอลิกหรือส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการภายในหลอดเลือดด้วยส่วนผสมของแอนโทไซยานินสูงเฉพาะและสิทธิบตัตรครับจากการใช้เวลาวิจัยกว่า7ปีด้วยสารสกัดจาก b บ a c k ไร c ์แบเคอร์เรและบิลเบอร พร้อมผลลัพธ์ที่ดีอีก5ประการทั้งต่อทางเดินอาหารอวัยวะสำคัญการาผาอผานพื้นฐานต้านอนุมูลอิสระและการอักเสบช่วยชดเชยสุขภาพที่คุณต้องเสียไปและยังประสานรด้กับรูปแบบการใช้ชีวิตที่ดีของคุณเหมาะกับทุกรูปแบบการใช้ชีวิตและยังผลิตด้วยมาตรฐาน 6S อีกด้วยนึกถึงการจัดการภายในหลอดเลือดที่ดีนึกถึง HL ชล็อกรีเ set ครับ